ใครอ่ะสวัสดีครับ ขอโทษนะคะ พอดีว่าช่วยฉันได้ไหม อะไรเหรอครับฉันไปที่ร้านค้ามา แล้วก็กลับมาอีกทีหมาของฉันก็หายไปแล้ว ฉันสาบานได้เลยว่าฉันปิดประตูรถแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาละมั้ง ฉันไม่ได้อยู่ที่เนี่ย ฉันแค่ผ่านมา ยังไงก็ตาม มีไฟฉายไหมล่ะ เดี๋ยวช่วยคุณเอง ขอบคุณมากเลยนะ ฉันน่ะจะอยู่ที่ตรงเนี้ยนะ เผื่อเขาจะกลับมา หมาพันธุ์อะไรยังไม่รู้เลย ต้องสำรวจอาคารนี้ก่อน น่าจะเป็นอาคารร้างนะเนี่ย หลอนได้ที่เป็นกูกูจะไม่เข้ามาแล้วหนึ่ง กูจะไปบอกเจ้าของว่ามึงมาหาเอง สวัสดีครับ อยู่ผม KRACIDRID นะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Night at the Motel นะครับผม เหมือนคล้ายๆโรงแรมนะผม แต่ว่าเป็นระหว่างทางการเดินทางอะไรก็จะมีโมเทลเล็กๆนะครับผม ให้หยุดพัก โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตัวละครเราจะเกิดอะไรขึ้น ผมไม่รู้เรื่องเกมนี้เลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมกันไป ฉันยังต้องขับรถอีกหลายชั่วโมงเลย ฉันคิดว่าฉันจะแวะพักที่โมเตลและพักผ่อนซะหน่อยอ่ะ ถ้าเหนื่อยตอนขับมันก็ไม่ดีใช่ไหม ก็เลยต้องไปพัก เรามาถึงโมเตลแล้วเหรอ ฉันหวังว่าจะได้ห้องที่ดีนะ เราต้องไปติดต่อตรงนู้นก่อน เอาจริงมันคุ้นๆมากเลยเนี่ย สถานที่แบบนี้ สวัสดีครับ ให้ฉันเดานะว่าคุณอยากจะมาเพื่อพักใช่ไหม ใช่แล้วครับผมแน่นอน โอเค ชื่ออะไรอะโรเบิร์ตคาร์ดครับ โอ้เยี่ยมเลย อ่ะ นี่เป็นห้อง9อะนะ คุณสามารถจ่ายในวันพรุ่งนี้ได้นะ ได้ห้อง9มาครับผม ยังวิ่งไม่ได้นะผม อันนั้นคนหรือเปล่า คนใช่ไหมฮัลโหล สวัสดีนะ ดูเหมือนว่าเราจะเป็นเพื่อนบ้านกันสักพักอะ่ะ เขาบอกเรานะผม ก็ประมาณนั้นนะฉันคิดว่าทีวีของฉันเสีย บางทีคุณอาจจะลองซ่อมมันได้นะ ผมคิดว่าผมไม่น่าจะควรซ่อมนะ คุณควรจะไปที่แผนกต้อนรับ ผมไม่อยากให้เป็นปัญหา เขาจุดๆๆเลยบาย ก็จริงนะ ทีวีของเขาพังในห้องพักของเขา เขามาขอให้เราซ่อม แต่ทีเนี้ยเราบอกว่าคุณควรไปที่แผนกต้อนรับและบอกผู้จัดการของโมเตลให้มาซ่อม ไม่ใช่ให้ผมไปทำ ก็ถูกนะ ถ้าเกิดว่าเราไปทำแล้วมันยิ่งเสีย สรุปว่าเราต้องมาจ่ายเงินแทนมันอีก โอเค เขาบอกว่าวางสิ่งของบนโซฟา วางกระเป๋า โอเค ฉันต้องการที่จะไปห้องน้ำเลยนะ ตอนนี้ อาบน้ำไหม ห้องน้ำ โอเค เราเดินทางมาน่าจะไม่ได้เข้าห้องน้ำเลยครับ โอเค แล้วลองไปดูทีวี กดชักโครกยังอ่ะ น่าจะกดแล้ว เปิดทีวีดูซิเสียมันห้อง8ไหม ทีวีเราเปิดได้ครับ อ่ะ นอนดูทีวีครับ แล้วไม่หยิบรีโมทมาด้วยล่ะ เราดูทีวีจนหลับไปปะเนี่ย เรื่องอะไรก็ไม่รู้ ฉันหิวอ่ะ เหมือนจะต้องไปที่ไอ้นี่ครับผมร้านค้า ร้านค้าเหรอ นี่ไง มีเซเว่นอยู่ โอเค ไม่ใช่เซเว่นนะนี่ใครอ่ะสวัสดีครับ ขอโทษนะคะ พอดีว่าช่วยฉันได้ไหม อะไรเหรอครับฉันไปที่ร้านค้ามา แล้วก็กลับมาอีกทีหมาของฉันก็หายไปแล้ว ฉันสาบานได้เลยว่าฉันปิดประตูรถแล้วอ่ะ เดี๋ยวเขาก็คงกลับมาละมั้ง ฉันไม่ได้อยู่ที่เนี่ย ฉันแค่ผ่านมา ยังไงก็ตาม มีไฟฉายไหมล่ะ เดี๋ยวช่วยคุณเอง ขอบคุณมากเลยนะ ฉันน่ะจะอยู่ที่ตรงเนี้ยนะ เผื่อเขาจะกลับมา หมาพันธุ์อะไรยังไม่รู้เลย โอ้ ตรงนี้เหมือนจะมีบ้านพักด้วยทุกคน กูมองไม่ออกเลยไหนหมาวะ นี่หมาวะเนี่ย นี่อะไรอ่ะ อ๋อขยะไอสัตว์ ไม่มีคนอยู่ตรงนี้ด้วย สวัสดีครับ ขอโทษนะคะ พอดีว่ามีหมาอยู่แถวนี้ไหม เห็นหมาบ้างไหม มันเป็นหมาของคุณเหรอพอดีว่าเห็นวิ่งไปทางป่า ผมต้องไปตรงไหนครับผม ตรงไปแค่นั้นเอง ขอบคุณครับ โอ้ เหมือนแบบว่ามันเห่าอยู่ในป่า ตามเสียงไป เสียงมันเบามากเหมือนเป็นหมาพันธุ์เล็กอะครับ ทุกคนอาจจะไม่ได้ยิน มีบ้านตรงนี้ด้วยอะ โอ้ แน่ใจว่าน่าจะเป็นตรงนี้นะ และเสียงเงียบไปแล้วอะต้องสำรวจอาคารนี้ก่อน น่าจะเป็นอาคารร้างนะเนี่ย หลอนได้ที่เป็นกู กูจะไม่เข้ามาแล้วหนึ่ง กูจะไปบอกเจ้าของว่ามึงมาหาเอง หมดแล้วเนี่ย ไม่มีแล้วอ่ะ หมดห้องแล้ว เอ้ากดไปหน้าเมนูอื่นเลย อะไรอ่ะ โอ้มีชั้นสอง เดี๋ยว ฮะ เหมือนพวกชาวลัทธิอ่ะเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฉันต้องออกจากที่นี่โดยด่วนเลย แล้วหมา ตันนะไปไม่ได้ ออกเลยครับ ไม่หาแล้วมงหมา ไม่หิวแล้วด้วยตอนเนี้ย โอเค มองซ้ายมองขวาก่อนข้ามถนนครับ รับผิดชอบตัวเองนะลูกเอ้ย กูไปแล้ว ขึ้นห้องขึ้นห้อง มีใครเข้าห้องกูปะเนี่ย ฮะ แล้วห้องทุกห้องเปิดหมดเลย เหมือนโดนลัทธิอะทุกคนเมื่อกี้ ปรากฏว่าเราโดนจับโดยลัทธิทุกคนก็น่าจะโดนเหมือนกัน แผนกน่าจะมีส่วนร่วมแผนกต้อนรับอะครับ ขอบคุณที่เล่นเกม โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับ Night at the Motel นะผมก็น่าจะเป็นพวกลัทธิ แล้วก็มีหมู่บ้านใกล้เคียงกันที่ว่าไอ้แผนกต้อนรับอ่ะก็น่าจะอยู่ในลัทธินะเหมือนกัน แล้วก็คนที่มาพักในโมเตลแห่งเนี้ยก็น่าจะถูกไปบูชาอะไรประมาณนี้นะ อันนี้ผมเกริ่นๆผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน กลับมาก็เจอแล้ว โอเคครับ ก็คิดเห็นยังไงกับเกมนี้ก็สามารถเมนใต้คลิปได้เลยนะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยจะเป็นกำลังใจอย่างยิ่งเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย